โบคะให้นมลูกอยู่กินอาหารประเภทไหนคะแม่โบคะวิตามินที่คุณหมอให้กินตอนท้องเนี่ยสามารถกินต่อหลังคลอดได้ไหมจะมีผลอะไรกับน้ำนมแม่หรือเปล่านะคะแม่โบคะน้องควรกินอาหารนะคะหรือว่าทานข้าวสองมื้อตอนกี่เดือนคะแล้วเริ่มหัดให้น้องกินข้าวบดหยาบยังไงดีเอ่ยอ่ะเดี๋ยวพบกันคลิปนี้ก่อนดูคลิปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง YouTube Nurse Kids นะคะแล้วก็เพจแม่โบวี่ Happy World นะคะแล้วก็ TikTok โบ Nurse Kids นะคะกดแล้วเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมกันเลยค่ะสวัสดีค่ะวันนี้พบกับแม่โบนะคะสุภาพรเรียงหาพยาบาลวิชาชีพปฏิบัติการนะคะวันนี้มาตอบคำถามคุณแม่ที่ถามมาที่เพจแม่โบวี่ Happy World นะคะเริ่มที่คำถามแรกเลยนะคะแม่โบให้นมลูกกินอาหารประเภทไหนคะก็คำตอบนะคะคุณแม่ก็คือกินอาหารให้ครบถ้วนทั้งห้าหมู่นะคะกินให้ครบทั้งสามมื้อนะไม่อดอาหารนะคะเพราะว่าเมื่อไหร่ที่คุณแม่อดอาหารนะคะก็จะส่งผลต่อคุณภาพของน้ำนมแม่ด้วยเนาะอืมแล้วก็ในเรื่องของการกินอาหารใช่ไหมคะก็ไม่ควรไปลดอาหารกลุ่มเสี่ยงเองโดยที่คุณหมอนะคะไม่ได้สั่งงดนะคะอ่าเพราะว่าเมื่อไหร่ที่คุณแม่นะคะไป งดกินอาหารกลุ่มเสี่ยงไม่ว่าจะเป็นขนมปังนมเนยเบเกอรี่อาหารทะเลอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือไปงดไปลดเองไม่กินเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันจะทำให้วันหนึ่งถ้าคุณแม่อยากที่จะกลับมากินอาหารเหล่านั้นนะคะลูกเนี่ยอาจจะมีปฏิกิริยาก็คือแพ้อาหารเหล่านั้นจริงๆก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นก็คือสามารถกินได้หมดนะคะทุกอย่างถ้าเรานะคะไม่ได้มีปัญหาหรือว่าลูกของเรานะคะไม่ได้มีปัญหาคือแพ้อาหารผ่านทางน้ำนมแม่นะอ่าแล้วในส่วนของคุณแม่ที่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่นะคะอาหารอะไรอะที่แบบห้ามไม่ต้องกินอะไรเงี้ยนั่นก็คือพวกเนี่ยบุหรี่เหล้าแอลกอฮอล์สารเสพติดอะไรเงี้ยค่ะอันนี้ก็คือแบบไม่ควรที่จะกินไม่ควรที่จะใช้เลยนะคะเนาะควรเลี่ยงพวกอาหารหมักดองอาหารแบบสุกๆดิบๆอ่าส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะแม่โบเคยทำคลิปวิดีโอไว้ให้แล้วนะคะเป็นในเรื่องของโภชนาการสำหรับคุณแม่ที่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่นะคะซึ่งข้อมูลนี้มาจากกรมอนามัยนะคะสำนักโภชนาการนะคะเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้คุณแม่ลองกดเข้าไปดูนะคะถ้าดูแล้วยังคงแบบเออติดขัดสงสัยสามารถทักถามเพิ่มเติมได้นะคำถัดมานะคะวิตามินที่คุณหมอให้กินตอนท้องสามารถกินต่อหลังคลอดได้ไหมคะแม่โบจะมีผลกับการให้นมลูกไหมคะคำตอบก็คือวิตามินที่คุณหมอจ่ายให้ตอนที่คุณแม่ตั้งครรภ์นะคะสามารถเอามากินต่อได้หลังจากที่คุณแม่คลอดลูกไปแล้วนะคะกินได้ยันหกเดือนนะคะหรือว่าสามารถที่จะกินได้นานกว่านั้นก็ได้นะคะไม่มีผลต่อการให้นมลูกอะไรใดๆค่ะก็คือเป็นเหมือนการบำรุงสุขภาพแม่ด้วยนะคะคำถัดมานะคะน้องควรทานอาหารสองมื้อตอนกี่เดือนคะแล้วเริ่มหัดให้น้องกินข้าวบดหยาบยังไงดีคะก็ในส่วนของคำตอบนะคะน้องเด็กอะค่ะหกเดือนกินข้าวอาหารเสริมตามวัยหนึ่งมื้อร่วมกับนมแม่นะคะเนาะในส่วนของหกเดือนเนี่ยเราก็จะบดค่อนข้างแบบละเอียดเลยนะคะทีนี้เมื่อน้องกินดีกินได้นะคะะประมาณสัก แปดเก้า เดือนนะคะเราก็จะเริ่มให้น้องกินอาหารสองมื้อนะคะลักษณะการบดก็คือจะหยาบขึ้นการบดหยาบขึ้นก็คือเราก็จะทำอาหารของเรานะโดยทั่วไปเวลาที่เราทำอาหารนะคะเราก็จะแนะนำให้คุณแม่นะคะต้มเป็นน้ำซุปกระดูกหมูหรือกระดูกไก่ก็ได้นะคะจากนั้นก็เติมเกลือนิดหน่อยนะคะวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อให้น้องค่ะได้ไอโอดีนจากนั้นนะคะเราก็ใส่ข้าวใส่ผักของเราลงไปนะคะแล้วก็ใส่เนื้อสัตว์ของเราลงไปนะคะไก่หมูตับไข่อะไรแล้วแต่นะคะที่แม่จะใส่ลงไปจากนั้นนะคะปรุงเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมคะต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็คือจะใช้ช้อนนะคะ บด นะคะให้มันหยาบขึ้นนิดหน่อยนะคะแล้วก็ป้อนลูกดูซิว่าลูกค่ะยอมที่จะกลืนไหมถ้าสมมุติว่าเอาโอเคมือนี้หยาบไปนะคะเราอาจจะบดให้มันละเอียดเพิ่มมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะก็ค่อยๆ step นะคะให้ความหยาบนะมันค่อยๆหยาบขึ้นหยาบขึ้นหยาบขึ้นนะคะเมื่อลูกโอเคยอมกินใช่ไหมคะอายุได้ประมาณสักสิบเดือนนะเราก็จะเพิ่มมื้ออาหารนะคะให้มันเป็นสามมื้อนะคะเมื่อลูกอายุได้หนึ่งปีนะคะลูกควรที่จะกินข้าวได้ครบทั้งสามมื้อนะคะก็คือกินเหมือนแบบกับผู้ใหญ่ของเราเลยโบนะคะเคยทำคลิปในเรื่องของอาหารเสริมตามวัยนะคะลูกน้อยวัยอายุ แปดถึงเก้า เดือนไว้แล้วนะคะเป็นข้อมูลที่ได้มาจากกรมอนามัยสำนักโภชนาการนะคะเดี๋ยวมาโบจะทิ้งลิงก์ไว้นะคะคุณแม่ลองกดเข้าไปดูนะคะแล้วก็ถ้าสมมุติว่าดูแล้วติดขัดอะไรยังไงก็สามารถที่จะทักถามกันมาเพิ่มเติมได้นะสำหรับในวันนี้นะคะแม่โบก็ตอบคำถามให้กับคุณแม่ทั้งสามท่านนี้ไปแล้วนะคะสำหรับคุณแม่ท่านอื่นนะคะมีคำถามอะไรสามารถที่จะทิ้งไว้ได้ใต้คลิปวิดีโอนี้จะเข้ามาอ่านแล้วก็ตอบให้แบบนี้ละกันก่อนจากกันนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง YouTube Nurse Kids นะคะเพจแม่โบวี่ Happy World แล้วก็ TikTok โบ Nurse Kids ด้วยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ